ครูคิดว่าแบบเราน่าจะยังไม่ได้เจอหน้ากันที่โรงเรียน face to face เนี่ยในอนาคตอันใกล้นี้ ตอนนี้มันดูเหมือนว่าจะเป็นสถานการณ์ที่ทุกคนเนี่ยหาทางออกให้ตัวเองไม่ได้ ครูเข้าใจทุกคนมากๆ เพราะขนาดครูเองแค่นั่งพูดหน้าจอคอมอะแต่มันกินพลังงานแบบ 200-300%เลยแต่ละคาบกว่าจะจบไปคือเหนื่อยแบบเหนื่อยมากๆ เรียนออนไลน์คือนอน เรียนออนไลน์คือจิตหลุด การเรียนออนไลน์คือการปิดกล้อง ปิดไมค์ปิดไฟ แล้วก็ไปนอน ถึงเวลาแล้วที่คนจะต้องปรับ mindset ใหม่ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับครูโม Mo Math Matters เย้ นะครับ เข้าเรื่องนะครับก็คือวันนี้เนี่ยอยากจะมาแชร์เกี่ยวกับรูปแบบการเรียนรู้ เนื่องจากว่าตอนนี้อย่างที่ทุกคนเข้าใจดีว่าเรากำลังอยู่ในสถานการณ์การเรียนรู้ในแบบในโลกออนไลน์ หรือเป็นสถานการณ์การเรียนรู้แบบ New Normal ในยุคของโควิด -19 ซึ่งมันก็ปฏิเสธไม่ได้เลยที่แบบรูปแบบการเรียนการสอนของเราตอนนี้มันก็ยังต้องเป็นแบบรูปแบบการเรียนการสอนแบบออนไลน์ 100% นะถ้าพูดถึงว่าตอนนี้โรงเรียนแบบ บอกว่าประกาศว่าอาทิตย์หน้าจะเปิดแบบ 100% on-site เงี้ยทุกคนกล้าไปโรงเรียนไหม ครูคนหนึ่งที่ไม่กล้าไปถูกไหมครับเพราะว่าวัคซีนก็ยังไม่ได้ รูปแบบการจัดการมันก็ยังไม่ดีขนาดนั้นรวมถึงแบบเคสที่ก็ยังเพิ่มขึ้นวันต่อวันรายวันเนี่ยมันก็ยังไม่ได้คลี่คลายไปในทางที่ดีเลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พอสถานการณ์มันเป็นอย่างเงี้ยมันยังควบคุมไม่ได้แต่เรายังต้อง continue การเรียนรู้ของเราต่อไปทีเนี้ยเราจะทำยังไงวันนี้อยากจะมาแนะนำวิธีการในการช่วยปรับ mindset ในการที่จะเรียนรู้แบบในยุคออนไลน์ในยุคโควิด -19 อย่างแรกเลยก่อนอื่นเนี่ยอย่างที่บอกว่าสถานการณ์เนี่ยมันยังไม่คลี่คลายเพราะฉะนั้นเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้เลยที่ยังจะต้องคง ต่อเนื่องของการเรียนรู้แบบออนไลน์ไปอย่างเงี้ยหนึ่งคือเราต้องปรับ mindset ตัวเองว่าต้องปรับ mindset ตัวเองให้กลับมาโฟกัส กับการเรียนแบบออนไลน์เพราะว่ามันปฏิเสธไม่ได้แล้วถ้าเกิดเรามัวแต่จะคิดว่าเดี๋ยวคงได้เจอกันเดี๋ยวเอาไว้ตอนเจอกันแล้วค่อยตั้งใจเรียนอ่ะมันไม่ทันแล้วสิ่งที่คนเสียไปเหมือนกันตอนเนี้ยหลายๆโรงเรียนน่าจะเปิดมาอย่างน้อยละ2อาทิตย์สิ่งที่ทุกคนได้เสียไปแล้วแน่ๆที่คนเสียให้ครูคือเวลา ถ้าเกิดทุกคนไม่เอาอะไรกับครู จากครูกลับไปเลยอ่ะแต่เราเสีย สิ่งที่เราจ่ายให้ครูทุกคนเลยคือเวลา เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับว่ามันไม่มีอะไรที่ได้ไปฟรีมันไม่มีอะไรที่ได้ไปฟรีที่ทุกคนใช้ทิ้งไปทุกวันทุกวันเนี่ยคือเวลาตอนนี้เราเสียไปหลายชั่วโมงมากแล้วนะครับโดยที่เราอาจจะไม่ได้อะไรกลับมาเลยเพราะฉะนั้นให้ทุกคนเปลี่ยนความคิดใหม่ว่าจะต้องกลับมาโฟกัสกับการเรียนให้มากขึ้นแล้วแต่ทีนี้เนี่ยเราจะกลับมาโฟกัสกับการเรียนยังไงในเมื่อมันคือการเรียนอยู่หน้าจอแล้วหนูก็ไม่ไหวเลยผมไม่ไหวแล้วครับกับการนั่งเรียนหน้าจอวันนี้ครูอยากจะมาแชร์รูปแบบการเรียน3แบบที่ คิดว่าถ้าเกิดทุกคนรู้ตัวเองเนี่ยมันน่าจะช่วยปรับ mindset และปรับวิธีการของตัวเองเนี่ยให้เรียนรู้ได้ effective หรือเต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าได้อบรมมาแล้วทีเนี้ยก็ประจวบเหมาะกับตอนที่ไปเรียนที่นิวซีแลนด์เนี่ยมันมีหนังสือเล่มนี้ที่ครูใช้ ซึ่งอันนี้มันจะกลับด้านนะครับ ชื่อหนังสือ Oxford EAP นะครับ ตอนที่เรียนคอร์สภาษาอังกฤษ แล้วก็จำได้ว่ามีเขาเรียกว่าเป็น essay หรือเป็นแบบบทความเรื่องนึงนะครับที่อ่านเกี่ยวกับ learning style ซึ่งเขาบอกว่ารูปแบบการเรียนรู้หลักๆของคนเนี่ยมีทั้งหมดอยู่ 3 แบบ 1 คือแบบ visual 2 คือแบบ auditory และ 3 คือแบบ kinesthetic เดี๋ยวเรามาพิจารณาตัวเองกันนะครับว่าเราเป็น ผู้เรียนรูปแบบไหน แล้วเราจะได้เอาไปปรับใช้เพื่อพัฒนาตัวเอง ก่อนหน้านี้เนี่ยหลายคนจะรู้สึกว่าฉันโง่ ฉันไม่ไหวเลย ฉันไม่ได้ทำไมคนนั้นเก่งคนนี้ไม่เก่ง อย่าเพิ่งโทษตัวเอง เอาจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่มีครูที่ดีที่สุด แล้วก็ไม่มีครูที่แย่ที่สุด เช่นเดียวกันไม่มีนักเรียนที่เก่งที่สุด ไม่มีนักเรียนที่โง่ที่สุด เพียงแต่บางทีแล้วเคมีของเรารูปแบบการเรียนของเรา มันอาจจะไม่ตรงกับรูปแบบการสอนของครู เพราะฉะนั้นจะดีกว่าไหมถ้าเรารู้ตัวเองว่าเราเป็นผู้เรียนรูปแบบไหน แล้วครูเขาเป็นครูผู้สอนรูปแบบไหน ถ้าเรารู้ว่าตัวเองเป็นแบบไหน แล้วเรารู้ครูเป็นแบบไหน บางทีเราอาจจะไม่โกรธครู แต่เราจะพยายามปรับตัวเอง และพยายามหาทางเรียนรู้เพื่อที่จะปรับปรุงแล้วก็เสริมตัวเองไปในทางที่ดีขึ้น ที่รูปแบบการเรียนรู้3สไตล์นะครับ ที่เขาบอกมาก็คือ 1 เป็นแบบ visual หรือแบบการมองเห็น 2 คือแบบ auditory หรือแบบฟังนะครับ audio 3 คือแบบ kinesthetic kinesthetic คือจะเป็นพวกที่จะต้องมีการขับเคลื่อน มีการที่จะต้องออกแรงนิดนึง พวกที่เรียนแบบ visual เนี่ยก็คือจะใช้สายตาในการมองเห็นในการที่จะเก็บข้อมูลความรู้ทุกอย่าง เพื่อที่จะสอดส่องสอดหาใช้การมองเป็นหลัก จดจ้องแล้วก็เกิดเป็นความรู้ เก็บรวบรวมมาแล้วก็บันทึกเป็นประมวลผลเป็นความรู้ 2 คือพวกที่ฟัง พวกนี้จะชอบตั้งใจฟัง อาจจะชอบฟังเพลง ฟังดนตรีอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าชอบฟังคนสื่อสาร ก็จะสามารถเรียนรู้ได้ดี 3 คือพวกแบบ kinesthetic พวกนี้จะต้องมีการทดลอง จะต้องมีการออกการเคลื่อนไหว จะต้องมีการทำกิจกรรม เพื่อที่จะทำให้เกิดการเรียนรู้ ทีนี้ เราคิดว่าเราเป็นแบบไหน ซึ่งจริงๆ แล้วในโลกของการเรียนรู้ในโลกของการเป็น learner เนี่ย เราอาจจะเป็นมากกว่าหนึ่งอย่าง ถูกไหมครับ คือแค่มองอย่างเดียวมันอาจจะมันแค่มองอย่างเดียวมันอาจจะได้ความรู้ไม่เต็มรูปแบบ บางคนคือชอบมองแล้วชอบฟัง แต่มันก็มีบางคนที่แค่มองกับแค่ฟังอ่ะมันไม่ได้ คือคนส่วนใหญ่เราปฏิเสธไม่ได้ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะตั้งใจฟังเลคเชอร์ครูสอน ตั้งใจดู ตั้งใจฟัง เขียนตาม แล้วก็รู้สึกว่าอ๋อเข้าใจแล้ว แต่ถ้าเกิดเราทำแค่นั้นแล้วเราไม่เข้าใจ อย่าเพิ่งบอกว่าตัวเองเป็นคนโง่ หรืออย่าเพิ่งด่าครูว่าครูคนนี้แม่งสอนไม่รู้เรื่องเลย คือ ก็ปฏิเสธไม่ได้ครูบางคนอาจจะจัดกิจกรรมไม่เก่ง แล้วเราดันเป็นคนที่เป็นประเภท kinesthetic คือจะต้องมีการออกแรงจะต้องมีการได้ทำกิจกรรมบางอย่างถึงจะเกิดการเรียนรู้อะถ้าเรารู้ตัวเองว่าเรา อยู่ได้ดีทำแบบหมายถึงว่าการเรียนรู้ของเรามันเกิดขึ้นได้ดีในรูปแบบไหนเนี่ยเราก็พยายามที่จะกระตุ้นตัวเองให้เป็นรูปแบบนั้นด้วยถ้าเกิดครูเขาไม่ได้กระตุ้น ไม่ได้หมายถึงว่าไม่ได้หมายถึงว่า จะพูดยังไงดีไม่ได้หมายถึงว่าให้เราออกแรงเยอะขนาดนั้นแต่หมายถึงว่าถ้าเกิดเรารู้ว่าเราเป็นผู้เรียนแบบไหนแล้วเรารู้ว่าเราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองไปในรูปแบบไหนได้มันก็น่าจะดีกว่าถ้าเราสามารถที่จะทำให้ตัวเองเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดนะครับ พอเรารู้ตรงนี้แล้วอ่ะเราจะไม่โทษตัวเองว่าทำไมเราถึงไม่เก่งวิชานั้นไม่เก่งวิชานี้เพราะว่าทุกคนเนี่ยเกิดมาไม่เหมือนกันทุกคนมีความ unique ที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีทักษะความถนัดที่แตกต่างกันออกไปนั่นเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมคนนี้ถึงถนัดแบบนั้นเก่งวิชานั้นคนนี้ถึงถนัดแบบนี้เก่งวิชานี้แล้วคุณรู้สึกว่าการที่เราค้นพบตัวเองแบบเนี้ยเราจะสามารถพัฒนาสิ่งที่ตัวเองเป็นจุดเด่นให้มันกลายมาเป็นจุดแข็งได้ดีที่สุดแล้วเราก็จะเป็น best version ของตัวเองที่กลับมาพอเรารู้ตรงนี้แล้วครับนอกจากพอเรารู้ตรงนี้แล้วเนี่ยกลับมาที่รูปแบบการเรียนออนไลน์พอกลับมาที่รูปแบบการเรียนออนไลน์เนี่ย เราก็สามารถที่จะช่วย build อารมณ์ตัวเองเพื่อให้เรียนออนไลน์ได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นบางคนอาจจะเปิดเพลงคลอไปด้วยบางคนอาจจะจัดรูปแบบ โต๊ะรูปแบบห้องของตัวเองจัดให้มีต้นไม้รอบโต๊ะจัดให้มีตุ๊กตาวางให้มี อุปกรณ์นู่นนี่นั่นจัดไฟ จัดบรรยากาศให้ร่มรื่นจัดบรรยากาศให้ดูสนุกสนานอย่างเงี้ยให้สอดคล้องกับสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่าทำให้บรรยากาศมีความสุขรู้สึกว่ามันถือว่าเป็นโอกาสที่ดีด้วยซ้ำที่เราสามารถแบบ create ห้องเรียนแบบที่เราอยากจะเรียนได้เลยแต่นอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเหมือนพรากกิจวัตรประจำวันของเราไปเลยนั่นก็คือพอเราเรียนออนไลน์เนี่ยเราจะนอนอยู่บนเตียงก็ได้นอนบนโซฟาก็ได้นั่งอยู่บนรถตุ๊กๆก็ได้ไปทำธุระกับพ่อก็ได้อยู่ในสวนก็ได้ทุกคนสามารถที่จะเข้าอินเทอร์เน็ตผ่านมือถือผ่าน iPad หรือผ่านโน้ตบุ๊กแล้วก็บอกครูว่าผมเรียนอยู่ครับก็ได้ถูกไหมครับแต่ทีนี้เนี่ย ในการเรียนอยู่ในบริบทต่างๆที่ครูพูดมาเนี่ยมันไม่เหมือนกับการที่เราโฟกัสอยู่ในห้องเรียนแล้วก็นั่งดูครูตัวเป็นๆเห็น action ครูเคลื่อนไหวถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งเลยคือครูอยากจะให้เราเนี่ยพยายามคงความเป็นห้องเรียนให้ได้มากที่สุดแล้วก็คง routine ของตัวเองให้ได้มากที่สุด พยายามตื่นให้เช้าเหมือนเดิมอาจจะไม่ต้อง 7 โมงหรือ 6 โมงครึ่งเหมือนเดิมเพราะว่าเราไม่ต้องตื่นมาแต่งตัวใส่ชุดนักเรียนแล้วก็เดินทางไปโรงเรียนถูกไหมครับตอนนี้เนี่ยแต่พยายามตื่นมา แล้วก็ล้างหน้าล้างตาแปรงฟันอาบน้ำให้ร่างกายมันสดชื่นใส่ชุดอะไรก็ได้ก็แล้วแต่แต่ครูรู้สึกว่าทำตัวเองให้สดชื่นจริงๆเนี่ยธีมในการแต่งตัวเพราะรู้สึกว่าวางธีมว่าวันนี้อยากจะใส่ชุดนี้เรียนวันนี้อยากใส่ชุดเรียนเนี่ยครูรู้สึกว่ามันก็เป็นการบิ้วตัวเองเพื่อทำให้รู้สึกว่ามันมีแรงจูงใจว่าพรุ่งนี้อยากจะทำอะไรวันนี้อยากจะเป็นอะไรอะไรครับทีนี้ พออาบน้ำแต่งตัวมานั่งเรียนแล้วเนี่ยให้ตัวเองรู้สึกสดชื่นแล้วเนี่ยการจัดบรรยากาศที่ครูบอกไปแล้วเมื่อกี้นะครับว่าจัดบรรยากาศโต๊ะข้างๆเนี่ยให้รู้สึกว่ามันน่าเรียนอ่ะมันก็น่าจะช่วย ปรับมูดความเครียดของเราให้ได้มากยิ่งขึ้นแล้วหลังจากนั้นระหว่างเรียนไปถ้ารู้สึกคลายเครียดเนี่ยน้องเดินเลยน้องจะบอกครูก็ได้หรือปิดไมค์ปิดกล้องครูไม่เห็นอยู่แล้วถูกไหมครับถ้าเกิดรู้สึกว่ามันแบบร่างกายมันกดดันมากแล้วเริ่มปวดหัวเริ่มปวดตาแล้วอ่ะครูว่าน้องเดินอย่านั่งอยู่กับที่ลุกขึ้นเดินเลยไปมองฟ้ามองนกมองต้นไม้มองอะไรก็ได้หรือไปฟังเพลงไปล้างหน้าอะไรก็ได้ให้มันสดชื่นแล้วกลับมาเรียนต่อหายไป5นาที10นาทีครูว่าไม่ซีเรียสแล้วณตอนนี้ที่มีการเรียนออนไลน์ครูทุกคนน่าจะทำคลิปเสริมเพื่อให้นักเรียนมาทบทวนอยู่แล้วหรือถ้าครูไม่ทำคลิปเสริมเนี่ยใน YouTube ตอนนี้มันมีคลิปมากมายให้น้องสามารถทวนเพิ่มเติมได้ด้วยครูรู้สึกว่า เราสามารถเข้าถึงการศึกษาเข้าถึงการเรียนรู้ได้หลายรูปแบบมากยิ่งขึ้นอย่ามองตรงนี้เป็นข้อเสียครูว่ามองตรงนี้เป็นข้อดีว่าเราสามารถที่จะทบทวนตัวเองกลายเป็นข้อดีซะอีกที่เราสามารถเลือกครูในหน้าตาโทนหน้าที่เราชอบโทนเสียงที่เราชอบแล้วก็อยากที่จะทบทวนแล้วในการทบทวนก็ไม่ใช่ว่าจะต้องแบบ จะต้องทวนอีกแล้วต้องทวนอีกแล้ว รู้สึกผ่อนคลายรู้สึกมีความสุขก่อนแล้วค่อยทวนทวนหนึ่งวันหนึ่ง5นาที10นาทีก็ได้ค่อยๆทำไป ทำตัวเองให้รีแลกซ์ที่สุดแล้วครูว่าวิธีการเรียนเนี่ยมันก็น่าจะช่วยให้เราเนี่ยผ่านพ้นช่วงวิกฤตเนี่ยไปได้มากที่สุด อย่ากดดันตัวเองมากว่าจะต้องเรียนได้ 100% เท่าของเดิมมันอาจจะไม่ได้ 100% แต่อย่างน้อย 80-90% ที่เราสามารถทบทวนตัวเองจัดสรรเวลาการเรียนรู้ของตัวเองได้ดีกว่าตอนที่จะต้องไปนั่งที่ห้องแล้วมีเสียงเพิ่มรบกวนครูรู้สึกว่าตอนนี้มันเหมือนเรากับครูเนี่ยนั่งจ้องหน้ากันตรงๆอย่างนี้เลยเราสามารถเห็นหน้าครูชัดๆอย่างนี้ได้เลยแล้วก็เหมือนกับว่าเราพูดกับครูสองคนเลยใช้โอกาสตรงนี้ในการเรียนรู้ในการสอบถามแล้วในการโฟกัสกับเนื้อหาการเรียนให้ได้มากที่สุด ถ้าเกิดมันมีตรงไหนที่หลุดไปไม่ต้องซีเรียสเดี๋ยวค่อยกลับมาทวนได้ครูว่าณจุดนี้ครูทุกคนเขาเต็มใจที่จะทบทวนให้เราเพิ่มเติมหรือเต็มใจที่จะให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมอยู่แล้วนะครับ คิดว่าวิธีการต่างๆเหล่านี้วันนี้ที่มาแชร์เนี่ยก็น่าจะพอเป็นวิธีคร่าวๆที่ช่วยทุกคนน่าจะช่วยผ่อนคลายความเครียดในช่วงสถานการณ์ตอนนี้ได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโควิดจะคลี่คลายในเร็ววันแล้วก็รูปแบบการจัดการต่างๆทางของสาธารณสุขนะครับมันน่าจะเป็นไปในรูปแบบที่ดีขึ้นแล้วก็หวังว่าเราจะได้มาเจอหน้ากันในห้องเรียนแบบในเร็ววันนะครับก็ไม่ใช่แค่เราที่คิดถึงเพื่อนๆและคิดถึงเรียนครูเองก็อยากจะเจอนักเรียนตัวเป็นๆอยากจะ ได้พูดคุยได้แลกเปลี่ยนกันอยากทำกิจกรรมที่โรงเรียนมากเต็มทีแล้วนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ไม่ว่าจะเป็นคุณครูเองก็ดีหรือนักเรียนเองก็ดีนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บาย